สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของน้ำนะคะลูก น้ำเป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืชและสัตว์นะคะ ใช้น้ำในการดำรงชีวิต เราจะพบแหล่งน้ำได้จากสถานที่ต่างๆเลยนะคะ เช่น แม่น้ำ คลอง หนอง บึง ทะเลสาบ ลำธารรวมถึงแหล่งน้ำที่อยู่ในเขื่อนนะคะ คลองชลประทาน แล้วก็ตามบ้านเรือนต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนต่อในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ธรรมชาติรอบตัวกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 วันวิชาแรกวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กมาเลยนะคะ หลังจากที่เราดูคลิปเกี่ยวกับ ประเภทของน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 28 ค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า ให้นักเรียนสนทนาจากภาพนะคะ กับลักษณะและประโยชน์ของน้ำเค็มจากทะเลและน้ำจืดจากแม่น้ำนะคะ แล้วคัดคำตามรอยนะคะ เรามาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะคำแรกนะคะ sea sea แปลว่าทะเลนะคะ ต่อไป river river แปลว่าแม่น้ำนะคะ ให้นักเรียน เขียนตามรอยปะนี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนมาฟังโจทย์ต่อไปนะคะ ฟังคำถามแล้วเลือกเขียนคำว่าทะเล หรือแม่น้ำลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ของภาพที่เป็นคำตอบแล้วระบายสีภาพนะคะเรามาดูด้วยกันเลย ข้อแรกปลาช่อน อาศัยอยู่ในไหนลูกทะเลหรือว่าแม่น้ำคะปลาช่อน แม่น้ำให้นักเรียนเขียนคำว่าแม่น้ำลงไปเลยค่ะ แม่น้ำ เขียนไปเลยนะคะ ข้อต่อไป ปลาหมึกอาศัยอยู่ในไหนลูกทะเลหรือว่าแม่น้ำคะอาศัยอยู่ในทะเลหรือว่าแม่น้ำ ทะเลใช่แล้วค่ะเขียนลงไปเลย ทออาทะลอเอเล ทะเลนะคะข้อต่อไป ปลาการังอาศัยอยู่ในไหนลูก ก็อยู่ในทะเลนะคะให้นักเรียนเขียนไปเลยค่ะทออะทะ ลอเอ เล ต่อไป น้ำจากที่ใดใช้ล้างจานชามได้จากไหนลูกที่เราล้างจานทั่วไป ก็จากแม่น้ำนะคะ เขียนเลยค่ะ มอแอแม่ไม้เอกแม่ นออามน้ำไม้โทน้ำแม่น้ำ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนทำพร้อมกับครูปอนี่เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับครูปอในวิชาที่2นะคะพัฒนาภาษาไทยค่ะให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปที่หน้า32นะคะ อ่านคำและเขียนพยัญชนะ และสระในช่องว่างตามคำสั่งนะคะ ดูนะคะคำแรกเราอ่านด้วยกันก่อนนะคะรอเอาเรา งอเอา เงา ขอเอาขาว กอเอาเกาไม่เอกเกาชอเอาเชาไม่โทเช้า ต่อไปนะคะเรามาเขียนด้วยกันนะคะเริ่มจากดูคำแรกรอเอาเราพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นความหมายก็คือตัวพยัญชนะตรงกลางนี่แหละค่ะคือตัวอะไรคะ รอเรือให้นักเรียนเขียนเลยค่ะรอเรือสระคืออะไรลูก เขาเรียกว่าสระอะไรคะพูดดังๆนะสระเอานะคะ เขียนแบบนี้เลย ไม่ยากเลยเอาลองทำอีกข้อหนึ่ง งอเอาเงาพยัญชนะต้นคืออะไรคะ งองูเขียนงองูเลย สระคือสระอะไรคะ สระเอา เขียนแบบนี้นะสระเอา ไม่ยากเลยนะคะอีก3ข้อให้นักเรียนลองทำเองนะคะขอเอาเขากอเอาเกาไม่เอกเกาชอเอาชาวไม่โทเช้าลองเขียนดูนะคะไม่ยากเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอนะคะ ในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูที่รูปก่อนในรูปเป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นอ่างล้างมือเนาะอ่างล้างมือ แล้วก็มีน้ำยา ล้างมือน้ำยาทำความสะอาดนะคะก๊อกน้ำเนี่ยกำลังเปิดน้ำอยู่เลยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ ระบายสีทั้งมือสองข้างนะคะ แล้วก็อ่างล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พอระบายสีเสร็จให้นักเรียนนะคะ ตัดตรงกลางนี้ออก ตัดตรงนี้ก่อนนะคะ แยกชิ้นส่วนมันออกมา พอแยกชิ้นส่วนออกมาเสร็จให้ลูกตัดมือทั้งสองข้างนะคะ ตัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะคะว่าทำยังไงเนาะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ พับตรงนี้ก่อนนะคะ ลูกเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ ลูกพับเลยพับนิดนึงมันให้พับนิดเดียวเอง ลักษณะจะเป็นแบบนี้ลูกพับมันก่อนนะคะ พับเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ พับนะคะ พับนิดเดียวพอพับเสร็จให้ลูกนะคะ ทากาวแตะนิดเดียวพอนะคะ แตะตรงนี้ตรงที่ลูกพับเนี่ยนะคะ แล้วเอาตรงพับเนี่ยแหละนะคะตรงรอยที่ลูกทากาวเนี่ยนะคะ เห็นไหมลูกเห็นรอยตรงนี้ไหมตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เขาก็จะให้นักเรียนเอากาวเอาที่ทากาวมือที่ทากาวนะคะ ตรงเนี้ยเอามาติดเลย มือมันก็ยังกระดิกได้อยู่เนาะ อีกข้างหนึ่ง เห็นไหมพับเรียบร้อยแล้วนะคะ พับแล้วทากาวค่ะ ทากาวนิดเดียวพอเอามาติดตรงนี้นะตรงรอยมาตรงนี้ เห็นไหม มือก็ขยับได้อยู่นะคะนักเรียน เป็นรูปที่ว่าเรากำลังล้างมือให้สะอาดใช่ไหมคะนักเรียนประโยชน์ของน้ำก็คือ ประโยชน์ของมันก็คือช่วยชำระนะคะสิ่งสกปรกนะคะแล้วก็ สามารถ ใช้ดื่มกินได้นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งรูปให้ครูปอดูด้วยนะคะ เรามาล้างมือทำความสะอาดนะคะ ป้องกันโรคโควิด -19 ได้ด้วยนะคะ วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ